โอเค ก่อนอื่นนะผมขอ อ ตอบคำถามนิดนึงสำหรับ น้องๆที่ถามกันเข้ามาคือ เรื่อง annotation นะเรื่อง annotation scale นะครับไหนๆนะฮะน้องๆอาจจะงงตรงนี้ตั้งแต่รูปด้านนะไปดูกันนิดนึงนะครับตั้งแต่การเขียนรูปด้านเนี่ยเป็นต้นไปนะครับตั้งแต่ด้านที่หนึ่ง ไปจนถึงด้านที่สี่เนี่ยนะครับอันเนี้ยจะลองให้เขียน annotation scale ฝึกให้เขียน annotation scale มาดูกันต่อนะครับสำหรับการเขียนรูปด้านนะครับในส่วนของตอนที่แล้วใครที่ตามกันอยู่นะครับผมก็เปิดไฟล์เดิมขึ้นมานะครับหรือใครที่ ดูต่อก็ไม่ว่ากันนะครับผมก็ประชาสัมพันธ์กันนะครับใครสนใจจะเรียนในส่วนของคอร์สเรียน private คอร์สเรียนส่วนตัวก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ A ตัวเล็ก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับหรือสอบถามมาที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ เก้า แปด แปด หก หนึ่ง ได้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับเราจะไปเขียนรายละเอียดส่วนที่เหลือกันต่อนะครับผมเลือกเขียนงานหลังคาเลยจากตรงนี้นะครับงานหลังคานะฮะ โอเคผมจะไปที่ linear ก่อนนะครับผมจะจับระยะห่างจากตรงนี้ออกมา นี่นะครับว่าเท่าไหร่นะครับ space bar ไป ต่อนะครับสูงเท่าไหร่ นะครับความยาว มาจนถึงจุด center ของตรงนี้นะครับนี่นะฮะใช้ linear นะครับ สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ นะครับอ่ะ จากนั้นใช้เป็น align เช็ค ความยาวของตัว หลังคาที่ slope ลงมานะครับผมเอาประมาณกะกะนะไม่ได้ซีเรียสนะครับ เจ็ดจุดหนึ่งสอง นะครับ Space bar ต่อนะครับจากจุดนี้ลงมาที่ตรงนี้ นะครับ ดึงขึ้นมา สี่จุดสองสี่ นะครับผมอ่ะเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงเดี๋ยวค่อยมาลากจากตรงนี้ก่อนเอาแค่ช็อตตรงนี้ก่อนนะครับผมไปไปดูกันนะครับ ผมเลือกใช้ layer ศูนย์อยู่ นะฮะนะตรงนี้เลือกใช้ layer ศูนย์อยู่โอเคตรงนี้นะครับน้องๆดูตรงนี้นิดนึงนะครับอ่าผมลืมไป space bar ขอจับจากจุดนี้นะ นี่นะครับ จากจุดนี้ เอาตรงเอาตรงเส้นสิตรงเส้นนี้นะฮะนี่นะครับตรงเส้นจุดนี้ นะครับ มาจบที่จุดนี้ นี่นะครับ เอ้า เป็น linear อยู่ โทษทีต้องใช้เป็น align นะครับ ผมใช้ align ตรงจุดนี้นะครับ มาจนถึงจุดนี้ นี่นะครับ ดึงออกมานะครับ สองจุดหกเจ็ด อ่า โอเค ผม offset เส้นนี้ขึ้นมาเลยนะฮะ ดูแนวก่อนนะครับ ไป offset นะครับ สองจุดหกเจ็ด enter ไป ตรงจุดนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะอยู่ที่จุดนี้ อ่า เมื่ออยู่ที่จุดนี้เราจะเห็นว่าไอ้เสาเราขาดไปนะเสาเราขาดไปนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ วิธีง่ายๆน้องๆก็ทำการปิด เอ่อ ไม่ต้องปิดก็ได้ ไป stretch เลยก็ได้ ไปที่คำสั่ง stretch นะครับ คุมมาแบบนี้ ฟืบเลยนะครับ เอาทุกเสาเลยก็ได้ นี่นะฮะ คลิกขวา คลิกซ้ายที่จุดนี้ ดึงขึ้นมาแบบนี้นะฮะ กด เอฟ แปด นิดนึงเพื่อล็อกงานให้มันตรง นี่นะครับ จุดนี้ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ความสูง อ่า ลองเช็คดูก่อน linear จากจุดนี้มาจนถึงจุดนี้นะครับ นี่นะฮะ สองจุดหกเจ็ด นะเผื่อหรือเผื่อขาดหรือยังไงเดี๋ยวปรับใหม่ได้นะครับผม ไปที่ layer ศูนย์ อ่า ไปที่ polyline ผมแตะที่จุดนี้ครับ นี่นะฮะ หนึ่งจุดห้าสาม enter ไปนะดึงขึ้นไปข้างบนนะครับ หนึ่งจุดห้าสาม คือระยะตรงนี้ออกมา แล้วก็สูงขึ้นไป หนึ่งจุดเจ็ดหก นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดหก enter ไป แล้วก็ลากนะครับ มาทางด้านนี้นะครับ สิบเก้า สิบหกจุดหนึ่ง นะครับ สิบหกจุดหนึ่ง นะครับ enter ไปนะครับ แล้วก็ลากออกมาจากตรงนี้นะครับ ลากมาจากตรงนี้นะฮะ เจ็ดจุดหนึ่งสอง นะฮะ เจ็ดจุดหนึ่งสอง นะครับ enter ไป Escape ออกไป ดูนะครับ ถ้าน้องๆใช้เส้นแบบนี้นะ ใช้เส้นแบบนี้นะครับ อันเนี้ยจะเห็นว่าจุดแต่ละจุดมันจะมีการเบรกของแต่ละช่วง แต่ว่าจะเป็นเส้น polyline อ่ะ ลองระเบิดออกไปก่อนนะ ลองระเบิดออกไปก่อน แล้วก็ดูก็จะเห็นว่าแต่ละช่วงเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ คือเส้น polyline มันจะระเบิดให้นะฮะ คือเราต้องการระเบิดเพื่อให้เห็นแต่ละช่วงของเส้น ยกตัวอย่างเช่นไอ้ เจ็ดจุดสอง เนี่ย จากตรงนี้เนี่ยนะครับ มาถึงตรงนี้ นี่นะฮะ คือชุดที่ผมจะเอามาทำเป็น slope จากตรงนี้เนาะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ slope เท่าไหร่ เขาบอกอยู่แล้วนะครับในนี้นะครับ slope ยี่สิบ องศา นะครับ slope ยี่สิบ องศา นี่นะฮะ จากตรงนี้นะ วิธีการตั้ง slope นะครับ ของตรงนี้ก็คลิกที่ตัวงาน ไปที่ rotate คลิกที่จุดนี้ครับ ปัง ทดลองป้อนค่า ยี่สิบ ชิ้นงานมันจะ slope ลงมาแบบนี้ นี่นะฮะ ยี่สิบ องศา ใช่ ยี่สิบ องศาจริงหรือไม่ก็ลองจับจากจุดนี้มาจุดนี้แล้วก็ดึงออกมาดูไปที่ตรงนี้นะครับ angular จับนี่ จับนี่นะครับ จับนี่ ดึงออกมาแบบนี้ เห็นไหมฮะ อันนี้คือ ยี่สิบ องศานะ slope ยี่สิบ องศานะครับผมประมาณนี้ โอเค จากนั้นนะครับ ไปที่ตัวงานตัวนี้ ตัว slope ยี่สิบ องศานี่แหละ ไปที่ mirror นะครับ พลิกชิ้นงานกลับไปก่อน ที่ตรงนี้นะครับ เลือกปุ่ม no มันจะวางตัวเองลงมาอย่างนี้ เราจะเอามาสร้างเส้นนี้ นี่ สี่จุดสองสี่ นะครับ สี่จุดสองสี่ ตรงนี้ เจ็ด นะครับ ตรงนี้ สี่จุดสองสี่ บวกลบคูณหารเท่าไหร่ ไม่ต้องมาสนใจนะครับ ไปที่ modify แล้วเลือกใช้ lengthen นะฮะ lengthen lengthen คือคำสั่งที่โดยส่วนใหญ่เราเลือกอ่า lengthen คือตรงนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่เอามาใช้งานในหลาย ๆ ทาง แต่ว่ากรณีนี้สามารถที่จะเลือกเป็น total ได้นะ ก็คือเป็นความยาวรวม ผมเลือก lengthen lengthen ถ้าอยู่ในหน้าจอนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ฮะ เป็นตัวนี้นะครับ พิมพ์ลองพิมพ์คีย์ลัดได้ ใครมีหนังสือของอาจารย์ภานุพงศ์นะ ก็จะมีคีย์ลัดบอกอยู่แล้วนะ เอา ผมเลือก lengthen ก่อนนะ ตัวนี้ปัง แล้วก็เลือกความยาวรวม total นี่นะครับ ป้อนค่า สี่ จุดเท่าไหร่นะ ลืมไป สี่ จุด สี่จุดสองสี่ นะครับ enter ไป นี่นะฮะ ถูกไหมนะครับ สี่จุดสองสี่ นี่ฮะ อ่า จากนั้นก็คลิกตรงมุมนี้ โปรแกรมจะตัดนะครับ ส่วนอื่นๆออกไป แล้วก็ลองจับดูนะครับว่าใช่ สี่จุดสองสี่ จริงหรือไม่นะ ฝึกเช็คสั่งพื้นฐานเล่นๆดูครับน้องๆ ตัวที่เราเรียนมา lengthen มีสอนอยู่แล้วในบทที่ สี่ ของชุด basic พื้นฐานนะ นี่นะครับผม โอเค เรียบร้อยก็จะได้ตัวนี้ออกมา ทีนี้ตรงเนี้ยนะครับมาสร้างตัวความหนาของหลังคา หลายคนสงสัย เอ๊ะไอตรงไอตรงปลายตรงเนี้ย ตรงปลายตรงเนี้ยเนี่ยฮะ มันควรจะเขียนใน step ไหนเพื่อให้มันสวยงาม บางทีเห็นหยักแบบนี้ เห็นหยักแบบนี้ ผมอธิบายแบบนี้เลย ตามหลักนะครับ ในส่วนของการสร้างมุมตรงนี้ มันจะต้องอ้างอิงไอตรง fascia นะครับสองอ่าไอตรงเชิงชาย ไอตรงเชิงชายเนี่ยนะฮะ ไอตรงเชิงชายเนี่ยสองแผ่นประกบกัน ผมอธิบายแบบนี้นะเพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับ เชิงชายที่เรามาใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เป็นไม้เฌอร่าใช่ไหมไม้เฌอร่าก็จะมีขนาดความหนาประมาณ หนึ่ง นิ้ว ก็ส่วนใหญ่จะเลือกใช้งานเป็น แปด มิลอ่าเป็น แปด นิ้วนะครับ หรือ หก นิ้วเอามาประกบกัน หรือบางทีใช้เป็น หก นิ้ว สอง ตัวประกบกันนะครับ ใช้เป็น สอง ตัวประกบกันอ่ะผมเลือกผมจะเขียนก่อนให้ให้เห็นเป็นภาพก่อนนะ D enter นะครับ จุดศูนย์สองห้า enter นะครับนะจุดสอง enter ก็จะได้เป็นแผ่นหนึ่งออกมาแบบนี้อ่าถ้าใช้เป็น หก มิล space bar นะครับ D enter จุดศูนย์สองห้า enter นะครับ แล้วก็จุดหนึ่งห้า enter ก็จะเป็นแบบนี้ออกมา สองตัวนี้จะมีการลบเหลี่ยม ใครเห็นเชิงชายก็จะมีการลบเหลี่ยมอยู่นี้ อันนี้ผมแค่จำลองการลบเหลี่ยมเฉยๆนะ เป็นแบบนี้นะครับ chamfer ผมใช้ chamfer ผมไปที่ distance นะครับ จุดศูนย์หนึ่งห้าลบแบบนี้นะครับ จุดศูนย์หนึ่งห้าแบบนี้นะครับ ก็คือมันก็จะลบแบบนี้นี่ฮะ จะลบเหลี่ยมออกมาแบบนี้ อันนี้มันลบเยอะไป ไม่สวยนะครับ เอาใหม่ distance จุดศูนย์หนึ่ง enter จุดศูนย์หนึ่ง enter นะครับ เอาแบบนี้แล้วกันนี่ลบเหลี่ยมแค่นี้นะครับ space bar ลบเหลี่ยมแค่นี้ จากนั้นก็จะเอาแผ่นนี้มาประกบใส่เข้าไป ก็ move มาเป็นแบบนี้นะฮะอ่ะผมเอาที่ center แล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องคิดอะไรมาก นี่ฮะ จะออกเป็นแบบนี้ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการตัวนี้ลงมาที่ปิดลงมาถึงระดับตัวนี้ที่เท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าถ้าตอนนี้ปิดที่ตรงนี้มันก็จะได้อยู่ประมาณจุดสองห้า นี่นะฮะจุดสองห้าก็คือความหนาของตัวนี้พอไหมถ้าจุดสองห้าพอก็เอาเท่านั้นเลย แต่ถ้าไม่พอก็คือขยับตัวนี้ไปนะครับ หรือถ้าต้องการจะ save ต้นทุน อาจจะใช้เป็น หกนิ้วสองแผ่นแบบนี้ก็ได้นะครับอ่ะผมเลือกใช้ที่แบบนี้เลยกันนะครับ พอเลือกใช้แบบนี้ได้เสร็จปุ๊บนะครับ คลุมตัวนี้ไปเลย แล้วกดกรุ๊ปไว้อ่ะเอาเขามาใส่นะครับ เราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยผมต้องการจะเขียนรูปทรงแบบเอาตามหน้างานจริงเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนผมก็จะคลิกตรงนี้ มาใส่ที่ step ตรงนี้ก่อน นี่นะฮะมาใส่ที่ step ตรงนี้ แป้งแบบนี้แล้วก็หมุนฮะแล้วก็หมุนแล้วก็ทำการหมุนก็คือ rotate ไปที่ชิ้นงานปังคลิกขวาคลิกจุด rotate ตรงนี้นะฮะ rotate ตรงจุดนี้ แล้วก็เลือก reference ครับ แล้วก็คลิกที่จุดเดิมนะครับ ปังแล้วก็เลือกที่จุดที่เราจะใช้เป็นอ้างอิงอ่ะผมใช้จุดนี้อ้างอิงนะ แล้วผมก็เอียงมาใส่ตรงจุดนี้นี่ครับ จุดที่ผมต้องการจะอ้างอิงปังมันก็จะเอียงตามนี่ฮะน้องๆจะเห็นเส้นจริง ๆ ของเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ มันจะออกมาเป็นแบบ ดังนั้นการเขียนงานตามนี้ก็จะได้สัญลักษณ์ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคนะอ่ะผมเลือกใช้ที่จุดสองห้านะครับจุดสองห้าเป็นค่าตรงนี้ ผมก็มาที่ตรงนี้เลย ผมไปที่ตรงนี้นะ สมมติผมเลือกตรงนี้เลยเอ่อ move อ่ะ ตรงนี้นะครับ นี่มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ โอเค จากนั้นก็ใส่เป็นเส้น offset นะครับ คลิกไปที่ตรงนี้นะฮะ อันนี้ผมเลือก offset ก็จะมี step ของ offset อยู่ จริงๆ offset มันจะมีหลายหลายแบบนะ เช่น คลิกไปที่ตัวงานนะครับ ผมให้ดูก่อนนะครับ offset นะครับ อันนี้คือเลือกใหม่ แต่ถ้าคลิกที่ตัวงานกด offset ระยะ offset คุณจะเลือกอะไร ถ้าคุณคลิกตรงนี้นะครับ นะ มาที่ตรงจุดนี้ ปังนี่ครับ โปรแกรมจะจับแบบนี้เลยนี่นะฮะ ก็คือว่าจากนี้มานี่เลย เห็นไหมฮะ มันก็จะเลือก offset step offset ออกมาแบบนี้นะครับ ประมาณนั้น อ่ะ โอเค อันนี้ผมให้ดูตัวอย่าง ถ้า offset ถ้าเป็นการ copy ก็ copy แบบตรงนี้ครับ คลิกแล้วเอามาวางที่ step ตรงนี้ นี่ วาง step นี้ นี่ แล้วก็วาง step นี้ แล้วก็วาง step นี้ อะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือแล้วแต่เราเลือกที่จะใช้งานเอาโอเค ผมจะ offset ตัวนี้ลงมาก่อนนะครับ ผมไปที่คำสั่ง offset ป้อนค่าจุดสองห้านะครับ ทั้งทุกด้านเลย ผมจะบล็อกที่จุดสองห้าก่อนลงมา จุดสองห้าลงมาเป็นแบบนี้นะครับ ให้เห็นก่อนนะ ทีนี้ผมจะลากเส้นตรงก่อน คือในปกติการ offset เนี่ย พอลากเส้นตรงแบบนี้ เราจะเห็นเลยนะครับว่าระนาบมันได้หรือเปล่า นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ตัวเชิงชายที่เอามาใส่ระนาบมันอาจจะเพี้ยนไป เดี๋ยวต้องปรับระนาบให้มันตรงก่อนนะครับ ผมทำการ อ่า trim นะครับ ไปที่ fillet กด fillet นะครับ กดปุ่ม shift ค้างไว้คลิกหนึ่งคลิกสองโปรแกรมจะ trim ตัวนี้ออกไป อ่าผมหมุนตัวนี้ให้ได้ระนาบก่อนนะครับ ไปที่ตัวงาน หมุนอีกครั้งไปที่ rotate แต่งเขาให้กด reference นะครับ กดที่ตัวเดิม แล้วก็เลื่อนเมาส์มาที่จุดนี้ครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงตำแหน่งนี้ อ่ามาใส่ตรงจุดนี้ก็ได้ นี่นะครับ ระนาบของตัวนี้ก็จะได้ขนาดแบบนี้ออกมา โอเคนะ จากนั้นผมลบตัวนี้ออกไปนี่นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยน ตรงนี้เป็นแบบนี้ โอเคนะครับผม Copy เลย Copy นะครับ ชุดนี้เนี่ย ตรงนี้ผมก็จะเอามาแตะที่แนวนี้นะครับ มาใส่ตรงแนวนี้ได้ระนาบแล้ว อันนี้ได้ระนาบแล้วนะครับ ก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ มาที่ตรงนี้เรียบร้อยใช่ไหมครับ อ่ะก็จะได้เป็น step แบบนี้ออกมาก่อน ผมก็จะคลิกไปที่ตัวตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จะเปลี่ยน ผมไม่เอากรุ๊ปแล้วนะ ผมก็จะ ungroup ไปเลยนะครับ ผมก็จะทำการคลิกสองตัวนี้นะครับ แล้วผมก็จะ explode ไปนะครับ จุดไหนที่ผมไม่เอา อ่า ก็จะเป็นก็ลบทิ้งไป อย่างเช่น step ของตัวนี้ นี่ delete ทิ้งไปนะครับ trim ตรงจุดนี้ นี่นะครับ ก็จะออกเป็นแบบนี้นะฮะ เอ่อ ส่วนอื่นๆมีไหม ส่วนอื่นผมเอาตามนี้แล้วกันนะครับ เอา Control Z ภาพนี้ delete เลย นี่นะครับ ก็จะออกเป็นแบบนี้ ชุดนี้ผมออกไป โอเคเนี่ยครับ ก็จะเห็นเป็นเส้นแบบนี้ ปุ๊บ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 มาด้านนี้เลย ทีนี้ในส่วนของตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บงานอีกทีหลัง เนื่องจากว่าตัวหลังคาผมเคยอธิบายไปแล้วว่าผมจะใช้เป็นเป็นครอบหลังคาครอบสันของ Metal Sheet นะครับ ครอบสัน Metal Sheet เนี่ย ผมจะเอาจุดหนึ่งนะฮะ ก็คือมันจะปกลงมาที่เชิงชายในจุดหนึ่งจะออกเป็นแบบนี้ ผมก็ใส่ตรงนี้เข้าไปเลยนะ จะได้ไม่งงนะครับผมอ่ะ ตรงมุมนี้นี่นะครับ ผมคลิกที่ตัวงาน คลิกที่ตัวงาน คลิกที่ตัวงาน ตัวงาน ตัวงานนะครับ ผมไปที่คำสั่งกรุ๊ปเลย แบ่งกรุ๊ปเป็นแค่ชุดเดียวนี้นะครับ จากนั้นก็ไปที่ Mirror ครับ คลิกตรงประมาณนี้ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งกด เอฟ แปด กดปุ่ม No เอาตัวนี้นะครับ move ไปเลย มาไว้อีกฝั่งหนึ่งนี่นะครับ ก็จะออกมาเป็น step แบบนี้ จากนั้นผมก็ปรับแต่งตัวนี้นะครับ นี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เหมือนกันนะฮะ อ่ะ โอเค จากนั้นก็ทำการ Copy เส้นนะครับที่ step นี้ก่อน step นี้ถัดมา step นี้ถัดมา Escape ออกไป Offset ลงมานะครับ Enter ไปนะครับ ค่าจุดหนึ่งก็คือครอบหลังคาที่เห็นจะเป็นแบบนี้ โอเค ผมก็ใช้คำสั่งนะครับ อืม ตรงนี้จริงๆ อยากจะสร้างเป็นเส้นตรงมั้งจังเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้ ไปที่ fillet นะครับ กดปุ่ม shift ค้างไว้คลิกจุดที่หนึ่งจุดที่สอง space bar กดปุ่ม shift ค้างไว้คลิก อ่า multiple เลยดีกว่า นี่นะฮะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองแบบนี้นะฮะ โอเค จะจะได้ชุดนี้ออกมาแบบนี้ นะครับ คุมที่ตัวงาน คุมที่ตัวงานนะครับ อันนี้ผม กรุ๊ปทั้งชุดไปก่อน คลิกที่ตัวงาน ผมปรับระยะลงมา move เข้าลงมานะครับ จุดหนึ่งประมาณนี้นะฮะ จากนั้นก็จะสร้างเป็น จุดหนึ่งห้าจุดหนึ่งห้าจุดหนึ่งห้า นะครับ หมายถึงว่าเอาลงมาจากนี้จุดหนึ่งห้าเดี๋ยวน้องๆจะงงผมจับให้ดู เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไปนะฮะ อันนี้จุดหนึ่งห้านะครับ ผมจะสร้างวงกลมขึ้นมาก่อนเนี่ยนะครับ วงกลม ผมเลือกไปที่ตัวนี้ แล้วก็แตะไปที่ตัวนี้ แป่ง จากนั้นผมจะ move ตัวนี้ขึ้นไปนะครับ จุดศูนย์ห้าเนี่ยฮะ ทรงมันจะออกมาเป็นทรงแบบนี้ ผมก็จะทำการ trim จุดที่ไม่เกี่ยวข้องไปก่อนคือชุดนี้กับชุดนี้นะครับ แล้วก็ลบนี้ไปก่อน นะครับ delete ออกไปนะฮะ ไอ้ตรงจุดเนี้ยน้องๆจะเขียนเป็นแบบตามแบบนี้ก็ได้นี่นะฮะ มันก็จะมีการตัดลงมาถึงแค่ช่วงนี้ นะครับ มันจะตัดลงมาถึงแค่ช่วงนี้ เป็นสัญลักษณ์เหมือนกับครอบอะนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมใส่ไว้เฉยๆจริงๆ อย่างที่บอกไปนะว่าครอบหลังคาของผมเนี่ย ผมจะใช้เป็น metal sheet อ่ะผมผมต่อลงมาก่อนนะ เป็นแบบนี้นะครับ จะได้ไม่งงนะฮะ ต่อลงมาก่อน แบบนี้ trim คลิกขวา ตัด ตัดนะ เอาแบบนี้ให้เห็นแบบนี้ก่อนนะ โอเค เรียบร้อยก็ได้ตัวนี้ว่ะ จากนั้นมาถึงส่วนตรงนี้นะครับ มาถึงส่วนนี้ แฟบนะครับ เวลากระชับเข้ามาอีกแล้ว ผมก็จะวัดจากตัวนี้เข้ามานะครับ ดูนะฮะ ไปที่ linear จากจุดนี้เลยอาจากขอบเสานี้ จากขอบเสานี้ เอาจากเส้นดีกว่า เอาจากเส้นที่ผมลากนะครับ มาถึงนี้ ลงมานี่นะครับ ฝั่ง อันนี้ก็คือ หนึ่งจุดสี่สี่ จากนั้นนะครับ จาก จุดนี้ลงมาถึงตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ จุดหกหนึ่งนะครับ จุดหกหนึ่งก็จะลากยาวมา ลากยาวนะครับ ตรงนี้นะฮะ ลากยาวมาจนถึงไหน ก็จะไปจนถึงหลังคาอีกฝั่ง นะครับ ก็คือตรงจุดนี้ จริงๆมันก็จะต่อที่เส้นนี้แหละนะครับ อ่าผมเอาที่ตรงตำแหน่งนี้นะ ดึงมาแบบนี้นะฮะ จะเห็นเป็นเก้าเมตรนี่นะครับ สรุป จากจุดนี้มานะครับ หนึ่งจุดสี่เจ็ด ลงมาจุดหกหนึ่งนะครับ แล้วก็เก้าอ่ะไปเลยนะครับ เอาเลือกลายเลือกลายเลือกลาย นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด enter นะครับ เลื่อนเมาส์ลงมาจุดหกหนึ่ง enter นะครับ ลากมาตรงนี้ อันนี้จริงๆก็เก้าเมตรนะเก้า นะครับ ก็จะมาที่ step นี้ แต่จริงๆ ถ้าจะให้ดีเนี่ย ไม่ต้องไปซีเรียสตรงเก้านะครับ ให้ตัดตรงมาแบบนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็ค่อยจ้ำตัวนี้เข้ามาใส่ นี่นะครับ มันมีบวกลบอยู่แล้วแหละรายละเอียดของเขานะครับ โอเค อันนี้ผมได้ในส่วนของหลังคา จากนั้นเราจะเก็บในส่วนของรายละเอียดของตัวนี้ใหม่นะครับผมลบตัวนี้ทิ้งไปนะครับ เส้นอันนี้ผมลบทิ้งไปนะ ไม่เอา delete ไป ก็จะเห็นเป็นแนวแบบนี้ stretch ตัวงานลงมาก็คือเสานะครับ ตรงนี้ด้วย เก็บตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค เราจะ stretch ตัวงานก่อนไปที่ stretch นะครับ แฟบนะครับ คลิกขวา นี่นะครับ เพื่อเก็บตัวงานก่อน โอเค เรียบร้อยก็ได้รายละเอียดตรงนี้ก่อนนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ในส่วนของเบรกที่สองนะครับ เราก็จะได้ทรงตรงนี้ออกมานะครับ เบรกที่สองนะครับผม เดี๋ยวเราจะเบรกกันก่อนผมอย่างที่บอกนะไม่อยากให้วิดีโอมันยาวเกินไปนะครับ ผมน้องๆก็ลองฝึกตามถึงตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เซฟงานเก็บไว้ เราอยู่ในไฟล์ตัวรูปด้าน หนึ่งถึงสี่ อยู่นะครับ ผมประมาณนี้ ใครสนใจจะเรียนในส่วนของคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ ตอนนี้มีสอนเป็นแบบใช้ TeamViewer เข้ามาช่วยนะครับ สอนออนสอนส่วนตัวนั่นแหละ แต่เป็นการสอนออนไลน์ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ A ตัวเลข ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่ง หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ เก้า แปด แปด หก หนึ่ง นะครับ หลังเบรกเจอกันครับผม